สมันตาจักวาเลสุงอัตรังกัจฉันตุเนวตา
สวดมนต์ข้ามปี สร้างบารมีข้ามพศ ขอเชิญร่วมงาน สวดมนต์ข้ามปี เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว ณ วัดท่าชัย ตำบลท่าชัย อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท กำหนดงาน คืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และเช้าวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเก้านาที เริ่มพิธีสวดมนต์ข้ามปี พระสงฆ์จำนวน สามสิบเก้า รูป เจริญพระพุทธมนต์ ณ อุโบสถวัดท่าชัย ภายในงานทางวัดได้จัดเตรียมน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากเก้าท่ากลางลำน้ำเจ้าพระยาเก้าวัด อธิษฐานจิตตักน้ำในวันแห่องค์กฐินทางเรือของวัดท่าชัย สุดยอดน้ำพระพุทธมนต์ หนึ่ง จากวัดธรรมมูล วรวิหาร หลวงพ่อธรรมจักร สอง วัดป่าคลองมะขามเท่า หลวงปู่สุข สาม วัดคงสวัสดิ์วัฒนาราม หลวงปู่คง สี่ วัดหัวยาง หลวงพ่ออ่ำ ห้า วัดงิ้ว หลวงพ่อเถิง หก วัดพระบรมธาตุวรวิหาร องค์พระบรมธาตุเจดีย์ เจ็ด วัดป่าเจ้าพระยา หลวงพ่อใหญ่ แปด วัดพระยาตาก และ เก้า วัดท่าชัย หลวงพ่อหิน พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ และน้ำพระพุทธมนต์ ภายในมณฑปวิหารหลวงพ่อหิน แห่งวัดท่าชัย เช้าวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รับศักราชใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ร่วมทำบุญวันขึ้นปีใหม่ ประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์ พระครูสมุพงษ์ยศพลยาโน เจ้าอาวาสวัดท่าชัย รักษาการ เจ้าอาวาสวัดหัวยาง นายสมพงษ์จันกระจ่าง ไวยาวัจกรวัดท่าชัย คณะกรรมการวัด ชาวบ้านวัดท่าชัยทุกท่าน นายกสิงหนทรัพย์พ่วง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าชัย เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าชัย ร่วมกันจัดงาน อย่าลืม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สวดมนต์ข้ามปี สร้างความดีข้ามพศ คืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และเช้าวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขอเชิญร่วมงาน สวดมนต์ข้ามปี เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว ณ วัดท่าชัย ตำบลท่าชัย อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท
ศาสนาสอนใจใครๆจะค้านเหมือนเป็นเช่นธนาคารเปิดบริการทุกท่านทั่วหน้า โปรดเธอตั้งใจ ฝากบุญไว้เป็นทุนนุนพา สร้างบุญสิคุณทั่วหน้า ไม่ช้าผลบุญจะตอบแทน มันสะสม